1 ปีที่ผ่านมาเราได้ทำการส่งมอบความสุขกระจายไปทั่วประเทศเราคงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีลูกค้าทุกท่านคุณแม่ทุกคนคุณพ่อทุกคนที่ให้การสนับสนุนเรา
จริงแล้วก็ตอนนี้คนไข้ก็
เยอะขึ้นทุกวัน
มาตรวจแล้วก็ป่วยด้วยโรคโควิดค่อนข้างมากเนาะตอนนี้
ค่ะ เพราะตอนนี้เตียงเต็มมากวันก่อนเจอคุณหมอที่เอาเงินบริจาคคุณหมอบอกท้อเหลือเกินตัวเลขไม่ลงสักที
สวัสดีค่ะแนท สรานีวิสุทธิผลค่ะวันนี้แนทมาเพื่อจะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Milk Plus and More มาโดยตลอดทำให้เราสามารถส่งมอบความสุขต่อไปให้กับสังคมไทยได้ค่ะ
สำหรับตอนนี้โรงพยาบาลก็ได้รับความกรุณานะคะจากคนทางบ้านนะคะที่มาให้อาหารของใช้ชุด
เห็นไหม
PPE แมส N95 แอลกอฮอล์นะคะเราได้ใช้ตลอดจริงๆสิ่งที่ให้มาเนี่ยเราก็ขอบคุณแทนแบบเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านนะคะแล้วก็สำหรับคนไข้ที่แบบมารับบริการแล้วก็มีมุมไว้แจกเหมือนกันน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ วันก่อนมาเนี่ยนัดเอาเงินบริจาคเขาก็บอกกันว่าน้ำเปล่าตัวนี้ขาดมากเพราะว่าคนที่อยู่โรงพยาบาลสนามใช่ไหมคะต้องกินน้ำที่เป็นขวดเลยคือแยกกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะน้ำเปล่าก็ยังยินดีรับสนับสนุนเงินก็ยังยินดีรับสนับสนุนอยู่ค่ะ
ยินดียินดีค่ะขอบพระคุณทุกๆคนนะคะที่ดูแลแบบแล้วก็ช่วยเหลือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ค่ะ
เราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นทำความดีและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆออกสู่ตลาดให้กับพ่อแม่และคนไทยทุกๆคนต่อไปค่ะ